น้องครับการที่จะเป็นประเทศรายได้สูงรายได้ต้องสูงทุกคนวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่เคยลืมว่าเราเกิดจากรากหญ้าเราเกิดจากเกษตรกรเราเกิดจากพี่น้องประชาชนผมมาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วครับ พี่น้องครับ อีกสองวันเท่านั้น จะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ไปในมิติใหม่ พี่น้องครับขอสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องครับ วันนี้ศรีสะเกษมีของดีมากมาย พี่น้องครับเราเป็นเมืองวัฒนธรรม เราเป็นเมืองเกษตร เราเป็นเมืองที่มีพืชสมุนไพรต่างๆ พี่น้องครับ ด้วยมือของเราด้วยมือของผมและด้วยมือของทุกคนเราจะเดินไปด้วยกันศรีสะเกษต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับและวันที่แปดกุมภาพันธ์ผมและผู้สมัครทุกคนจะนำความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องศรีสะเกษเปลี่ยนให้เป็นความจริงครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนว่าวันนี้คุณภาพชีวิตที่ดีคืออะไร พี่น้องครับหลายคนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ปัญหาเศรษฐกิจลุมเล้าปัญหาหนี้สินลุมเล้า พี่น้องครับขั้นตอนแรกที่เราจะทำให้พ่อแม่พี่น้องสามารถลุกขึ้นมายืนรดน้ำต้องรดที่รากไม่ใช่เป็นรดที่ใบ พี่น้องครับเราพร้อมทำทันทีแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้องครับ พี่น้องครับใครมีหนี้วงเงิน สองแสน บาทหนี้เสียจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดจบปิดให้พ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องครับนอกจากนี้ผู้สูงอายุ ซึ่งในนี้มีเยอะไหมครับ พี่น้องครับผู้สูงอายุเป็นคนที่มีบุญคุณกับประเทศชาติของเราวงเงิน หนึ่งแสน บาทผู้สูงอายุหนี้เสียตัดจบปิดให้เลยครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องเกษตรกรทุกคนพักชำระหนี้เพิ่มวงเงินเป็น ห้าแสน บาทสามปีครับพี่น้อง พี่น้องหนี้นอกระบบตอนนี้กระจายมากเราจะให้พ่อแม่พี่น้องกลับมายืมเงินภาครัฐวงเงิน ห้าหมื่น พี่น้องไปปิดหนี้นอกระบบและผมจะดูแลพ่อแม่พี่น้องเองครับพี่น้องครับ เอาไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับเราต่อสู้มาที่นี่ เราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอด พี่น้องครับและแน่นอนตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเราเดินนโยบายเราเดินโครงการมาเราเดินหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเพราะนโยบายของเราแน่นอนครับเรามองไปข้างหน้าแต่เราไม่เคยลืมประชาชนครับพ่อแม่พี่น้องครับ และวันนี้จิตวิญญาณก็ยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะโดนยุบกี่ครั้งพรรคเพื่อไทยหัวใจก็คือประชาชนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้การต่อสู้สูงมากในบางครั้งพี่น้องเห็นผมทางทีวีผมอาจจะพูดอะไรแปลกๆนิดนึง มันอาจจะดูเป็นเรื่องยากแต่แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องต้องทำให้รู้ว่าเราทำเป็นกันครับพี่น้องครับเราทำเป็นครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ผมรอเวลานี้มานานผมเลยห้อยขึ้นมา ถึงแม้จะหนักไปนิดพี่น้องครับ พี่น้องครับ หอมแดง ที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดครับพี่น้องครับและคนทั่วโลกต้องรู้จักหอมแดงเราครับพี่น้องครับ พี่น้องครับอย่าให้คนพูดเฉยๆว่าจะช่วยเรื่องนี้ถามเขาว่าช่วยยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับวันนี้ปริมาณที่ผลิตออกมาเยอะแต่ไม่ได้เยอะสำหรับคนทั่วโลกเยอะแค่สำหรับคนในที่นี้ จึงทำให้ราคาตกพี่น้องครับผมเอาไปขายให้ต่างประเทศให้เอาไหมครับพี่น้องครับ ราคามาแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่ต้องห่วงนะครับ พี่น้องครับนี่คือความต้องการนี่คือความต้องการที่ภาครัฐจะมีให้พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ถ้าเรารู้ว่าที่ไหนต้องการหอมต้องการกระเทียมเท่าไหร่เราสามารถที่จะสั่งซื้อจากพ่อแม่พี่น้องราคาก็จะไม่ตก พี่น้องครับและนอกจากนี้การแปรรูปการทำวิสาหกิจชุมชนการทำยาจากหอมการทำยาแก้หวัดน้ำมันหอมระเหยต่างๆพี่น้องครับนี่คือการเพิ่มมูลค่า และวันนี้ เราจะให้ผู้สมัครแต่ละเขตทำเรื่องวิสาหกิจชุมชนกับพ่อแม่พี่น้องในการแปรรูปตรงนี้ พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะไปดูงบประมาณลงมาตรงนี้ให้ตามระบบดีไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่หากทำไม่เป็นก็คือทำไม่เป็นและจะพูดได้อย่างเดียวพี่น้องครับเรื่องนี้ต้องการมาตรฐานต้องการหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลและต้องการงบประมาณครับพี่น้องครับ แน่นอนครับพี่น้องครับเราเป็นพรรคการเมืองที่หาเงินเป็นและวันนี้หากเราหาเงินมาได้ผมจะเอามาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นี่ครับ เงินคนศรีสะเกษก็ต้องเป็นของคนศรีสะเกษครับพี่น้องครับ จะเป็นเงินของใครไปไม่ได้ครับพี่น้อง พี่น้องครับเรื่องการหาเงินแน่นอนว่าวันนี้เรามีโครงการหาเงินมากมายพี่น้องครับโครงการสร้างเศรษฐีทุกวันวันละเก้าล้านพี่น้องจะได้เงินพี่น้องจะได้ลุ้นแต่ปรัชญาของโครงการนี้คือการนำเศรษฐกิจนอกระบบเข้ามาหากได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งแสนล้าน พี่น้องครับหนึ่งแสนล้านหมายถึงถนนหนทางของพี่น้องหมายถึงการทำแปรรูปหมายถึงชีวิตหมายถึงถนนหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อแม่พี่น้องหมายถึงการศึกษาของลูกหลานชาวศรีสะเกษพี่น้องครับวันนี้ทุกคนจะบอกว่าเขาจะทำให้จะทำให้จะทำให้เขาเอาเงินมาจากไหนเขาหาเงินใหม่มาไหมหรือเขาใช้เงินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนพี่น้องครับวันนี้เราพร้อมอย่างจริงใจเพื่อพี่น้องประชาชนครับหาเงินมาได้ก็ต้องลงที่นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว วันนี้การท่องเที่ยวศรีสะเกษเริ่มดีขึ้นพี่น้องครับแน่นอนว่านักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามา แต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา การท่องเที่ยวต้องทำเป็นกลุ่ม วันนี้หากเรามีวัดหากเรามีน้ำหากเรามีศิลปะวัฒนธรรมแต่ละที่สามารถทำกิจกรรมของตัวเองได้ไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนดึงดูดนักท่องเที่ยวให้อยู่ที่นี่ให้เยอะที่สุดและแน่นอนครับการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะซื้อของมากขึ้นพี่น้องก็จะขายของได้มากขึ้น วันนี้โครงการห้าสิบ ห้าสิบคนละครึ่งบางครั้งแล้วพี่น้องก็ยังจ่ายไม่ไหวครั้งนี้รัฐบาลเจ็ดสิบพี่น้องจ่ายสามสิบเอาไหมครับพี่น้องครับ เอาไหมเอา พี่น้องครับการดูแลพี่น้องประชาชนผมไปหลายพื้นที่บางครั้งที่มาช้าไปดูพื้นที่มาหลายคนยังติดเตียงอยู่ที่บ้านวันนี้ไม่สามารถมาฟังปราศัยกับเราได้ พี่น้องครับบางครั้งเราพยายามจะไปข้างหน้าแต่บางคนแล้วอาหารมื้อต่อไปเขายังไม่มีเลยพี่น้องครับเราหาเงินเป็นผมแบ่งเงินบางก้อนมาช่วยเขาได้ไหมครับพี่น้องครับ ได้ไหมครับพี่น้องครับ เติมเงินให้ สามพัน บาทครับพี่น้องครับ พี่น้องเรื่องนี้จะทำให้เรารู้ว่าคนลงทะเบียนที่ติดเตียงอยู่เขาอยู่ที่ไหนหน่วยงานราชการจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้พี่น้องไม่ต้องกระเสือกกระสนอยู่คนเดียวไม่ต้องมีอสมที่ดูแลอย่างเดียวแล้วหน่วยงานภาครัฐจะช่วยกับอสมเข้ามาพี่น้องครับเราจะเป็นเพื่อนกับพ่อแม่พี่น้องแล้วทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดแน่นอนครับอสมชลบเรามีสวัสดิการให้เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เราต้องดูแลทุกคนครับพี่น้องเพราะทุกคนคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ยังจำเรื่องเกี่ยวกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้ไหมครับ สวัสดี สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องจิตใจผมไม่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ย ปราศัยนานเป็นพิเศษไม่ไปไหนแล้วเนี่ยพี่น้องครับขออยู่นานๆได้ไหมพี่น้อง พี่น้องครับและแน่นอนครั้งนี้สุขภาพดูแลต้องเข้าถึงครับจากสามสิบบาทรักษาทุกโรคพี่น้องครับในบางครั้งเราอยู่ห่างไกล เราอยากที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องให้ทั่วถึงเราเพิ่มเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่เข้าถึงข้อมูลที่เท่าเทียมกันดีไหมครับพี่น้องครับ ดีไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนลูกหลานเราต้องศึกษาได้ดีที่สุดผมจะทำที่นี่ให้เป็นแหล่งการศึกษาศูนย์รวมแหล่งเรียนรู้เกษตรสมัยใหม่ต่างๆและทุกคนต้องมาเรียนรู้ที่นี่นักท่องเที่ยวเข้ามาการศึกษาของลูกหลานเราก็ดีขึ้นพี่น้องครับ วันนี้ผมทำงานคนเดียวไม่ได้ครับพี่น้องครับ วันนี้การแข่งขันสูงจริงๆพี่น้องช่วยผมหาเสียงได้ไหมครับโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับ พี่น้องช่วยสนับสนุน เขตเก้าเบอร์สิบนะครับผมหลอนฤชิตจารุรัชกุลครับพี่น้องครับ พี่น้องราศีสไลช่วยผมได้ไหมครับพี่น้องครับ ได้ไหมครับพี่น้องเอานฤชิตเข้าไปได้ไหม วันนี้เรามีใครมา วันนี้มีหลายเขตนะครับวันนี้หลายเขตก็เข้ามาร่วมกันนะครับพี่น้องครับ แน่นอนครับปาร์ตี้ลิสต์ครับ จิตติพจน์วิริยโรจน์ครับพี่น้องครับ เขตเจ็ดวิรดานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเขตเจ็ดเขตเจ็ดเบอร์อะไรนะ เขตเจ็ดเบอร์หกนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าวิรดานะครับ ผมนะ โอเคครับ ครับเขตแปดนะครับมานพจรัสดำรงนิดครับพี่น้องครับ อ่าเขตสี่นะครับ พี่น้องครับเยอะเยอะ ครับท่านมานพเบอร์สี่นะครับพี่น้องครับ เขตสามเบอร์ห้าธีรวุฒิบุญสุขครับพี่น้องครับ เขตสี่เบอร์หนึ่งก็มานะครับพิชิตาบุญมาครับ พ่อแม่พี่น้องเยอะมากเลยนะครับวันนี้ การต้อนรับอบอุ่นจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง และวันนี้ ผมขอฝากพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมแสดงความจริงใจว่าวันนี้หากพี่น้องจะทำเรื่องนโยบาย เราคุยกันกับผู้สมัครของพ่อแม่พี่น้องและผมลงมาที่นี่ด้วยตัวเองด้วยความจริงใจกับพ่อแม่พี่น้องศรีสะเกษครับขอเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคนะครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือสุดๆดังๆครับพี่น้องครับ